ครับทั้งดำมาละพันพันทุ่งดำ
สวัสดีครับพี่น้องครับโอ้มื้อนี้ก็หาอยู่หากินพี่น้องครับตรงนาบุ้งเนาะ อันนั้นพันนี้พันนี้
น้ำ
อ่านาบุ้งอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์
พันนี้ครับผมพี่น้องครับอันนี้พันหมู พันหมูมื้อนี้เนี่ยเฮาเนี่ยเนี่ยหยัง
เนี่ยอัน แม่งลิ้นหมาครับ
ลิ้นหมาเป็นยังไงเบิ่งกันนะโอ้ย
มันบ่ค่อยเห็นนะมันเสื่องดีคือหยังครับแม่งลิ้นหมา
โอ้เสียงดีสิโอ้ปิดไว้ซะก่อน
มันเสื่องดี ครับผม
โอ้แสดงว่าเหยื่อนี่มันต้องปราบเซียน
แม่นครับเนี่ย
เอาไปจัดไป
เซียนมันคือเซียน
อืมเซียนหรือเซียนบุ เจ้าของหน้าเพิ่นได้พันพันนี่นี่เจ้าของหน้าเพิ่นให้เพิ่นนำไป
น้ำห้องก็ลด
บ่น้ำท่วมติ
ครับผม
โอ้สิได้กินข้าวบ่ปีนี้
มันลงแล้ว
โอ้
อันนี้เนี่ย อันชีวิตเดี๋ยวนี้เจ้ายังหลายตัวอยู่บ่
ไล่ไล่ บ่
เขาจะสองตัวนะ
ใส่กบบ่
ไปครบเลย
มื้อแรงยังใส่ ใส่ปลาก่อน
อยู่ที่
ตอนขึ้นมาจะมาท่าล้านมัน
มันสิทำ
เอาไป
เดี๋ยวเตรียมกันอุปกรณ์
โอ้บรรยากาศคือไปแต่ได้ส่งคือแต่ว่า
เรื่องดี
บ่ได้มาหลายปีเด้พี่น้องครับทงนี่ เกือบสี่สิบปีเนาะ ท่านนี่
ครับผม
นี่ ห่วยว่ามันได้การหรอบ่
ยังยังยังเฮ็ดบ่หมู
โอ้ ลงมือเลยเด้พี่น้องครับนี่บ่ได้มา โอ้ล่มปฏิโลมเด้ ทื่นเลยเด้นี่ โอ้เงียอย่างนี้ขอบจักรวาลติ
เหียขอบจักรวาลไส้เดือน
ปา ดกี่กระเดือนใหญ่ จัดไป
ปึ๊บนั่น
ปวด พันนี่เพิ่น
ไปแบ็ค แบ็คมาแบ็ค
พูดนะ มีผู้นำทางนำเด้คนธรรมดาเด้นะ
แบ็คเดี๋ยวแบ็ค
บักแบกที่ซื้อมัน ท่วมโดนบ่นี่แต่ละเทื่อนี่มานี่น้ำแกงนี่ อาทิตย์หนึงก็สิลดเนาะ
ไปยังน้อยน้อ ไปแล้วหลังพุ่น
ว้าย จัดแล้วบ่มีแต้มพี่น้องครับมีแต้ม
บ่รู้ว่าไปหยัง
เอ่อมีแต้มแล้วมีแต้มแล้ว นี่ง่ายๆพี่น้องครับใส่ถิ่มใส่ถิ่มรถไปไปหาเตะเบ็ดเดี๋ยวเบ็ดก่อมึงได้ดำ
แบก
บักแบก
แบก
ไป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 
อ้าว ปลาเข็งปลาเข็ง
นี่หนึ่งแต้มพี่น้องครับนี่ จัดไปหนึ่งแต้ม โอ้เกือบโบกบ่ไปเกือบโบกมันสั่นไหลเข้าตีนแล้วบัดนี้ มีแต้มแล้วมีแต้มแล้วพานหมู เออคุณหมอคุณหมอ
กินเลิกกินเลิก
กินเลิกไปนั่นทีเดียวนี่ อืม
คน
หนึ่งแต้ม
ดึกๆมากนี่มีแต่ปลาดุกเลยนี่
โอ้
รอน หมูมาแล้วบ่
กลางเว้นนี่หลอนดูเนาะ
ปลาหน่อย
อืม
กังเว้นนี่เอียใส่เดือนเนี่ย ปลาหน่อยมาตอด
อืม
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
ติดตามกันไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ อืม ฮะ อันไหนก็ ห้วยสร้างว่าจ้ะ
ใส่เดือนนี่อยู่บ่
หาขวดเอาน้ำขังกันแต่หน้านี่ แต่มีอยู่บ่
สิเบิดแล้วนี่ก็ได้
โอ้ฟังนะของผู้ใด
ของคุย
บ่ โอ้
โอ้ยมากเลย
เวลาตอนนี้ก็ประมาณ ห้าโมงกว่าๆแล้วพี่น้องสู่หกโมงแล้วล่ะนี่ บรรยากาศ น้ำก็สิประมาณหกเข่าเนาะนภานี่เนาะ ประมาณหกเข่าพอดีพอดีพี่น้องครับ เห็นได้ยินเพิ่นว่าหัวยามกลางคืนพุ่นละปลาดุกนี่ได้การเลย ติดตามกันไปว่าสิเป็นจังไดเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศยามมื้อแลงพระอาทิตย์กำลังสิตกดินพี่น้องครับรถงามบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาเฮา
เห็นแล้วไอ้ อันซิ่วเอียนซิ่วซิ่วเศร้าบาท มันขึ้นไปเลย
นี่ปลาจังซี่ล่ะ ใส่ไปเลยตัว
มันหลายเนี่ยตัวนึงก้อนดินที่ทางเจ้า
ฮะ
บ่มันมีแต้มบ่พานนี้มาเบิ่งกันน่ะนี่ ว่านปลาดึงนี่
มันตอดซื่อๆร้อนจ้อย
บา ร้อนจ้อย โอ้เห็นมันดึงมาหันว่ามันแม่นล่ะ
มาหน่อย
เป็นจังได๋พานนี้มีแต้มบ่โอ้
เต็มน้อย
นั่นเบิ่งเนี่ยพี่น้องครับใส่ไปบางหันได้นี่ปลาคอน้อยเนาะโอ้ได้การอยู่เนาะ
มัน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 
เอา
โอ้กินเลิกเว้ย
ไปน้อยกะสางน้อยกะแต้มนึงให้วางเด้ แน่
กินเลิก
ตัดซ้ำกินเลิกบ่ โอ้แสดงว่ายักเบ็ดเองนี่
อยากเป็ดเอง
โอ้ จัดไปสองแต้มพี่น้องครับนี่คุณหมอกับคุณซ่อน
กุดชอน
จัดไปจัดไป
ไปไหนพัด
ได้เวลายามเบ็ดเลยพี่น้องเลย ผ่านหมูกับผ่านนี้เพิ่นก็ลงมือเลยพี่น้องเนี่ย บางแรกเนี่ยเป็นจังไดอันเงียเบิดบ่สร้างหมู
โอ้ยงาน เงียบเบิดเบิดทุกอย่าง
เออ
เบิดทุกอย่างเนี่ย
สรุปแล้วใส่เงี้ยขอบจักรวาลเนาะ
เนื้อสักคน
ได้บ่ ห่วยมีแต้มพี่น้องครับ มีแต้มมีแต้มเดี๋ยวให้สร้างหมูไปเบิ่ง เดี๋ยวอันอันมาใส่อยู่บ่ <laughs> แม่มึงบ่ได้เบิ่ง ตกหลุมพี่น้องครับระวัง ปลายังไง มีแต้มพี่น้องมีแต้ม
เอา มันถกแห้งปานนั้นหลุดจ้อย เออ มา
มีแต้มปลาเข็งพี่น้องครับคุณหมอหนึ่งแต้มสำหรับรอบ
รอบ
รอบแรกยังมือแรกเนาะ
รอบหัวค่ำ
รอบหัวค่ำรอบยามเลยรอบแรก อืมเงียขอบจักรวาล
อืมว่าตรงว่าตรง
ใส่จมแล้วบ่สร้างหมู
เนี่ย
โอ้ขอบจักรวาลนี่ใส่จมเลย
ปล่อยแล้วครับปล่อยแล้ว
ปล่อยเลยกุละลากดินเลย
มาเสิร์ฟอีกครั้งหนึ่ง
โอ้ตกหลุมว่างันเฮ้ย
ไม่ลง
ลืมแงกเบิ่ง
เคยจุ่มมาด้วย
เนี่ยเป็นจริงสิไหมนี่ อันนั้นหอยที่ข้อไหม เอาสายบ่มีบ่ ว้าย ไอ้บ้องสีมันมันโดดเลยยังน่ะ
ตัวอะไร
เออ
เพิ่นบ่ได้เอามาอันอันที่เพิ่นคู่คู่กายเพิ่นเพิ่นบ่ได้เอามา
โอ้ย แบบอันนี้คือว่า เอามากคือว่าพวกที่จะผิด
หลังนึง
ไอ้อันนี้ชอบพอชอบพอ
เรื่องหลังนึง
โอ้น้ำลงเด้อนี่
ลงตัว
ยังแรงมายังถ่วมน้ำเลาะมื้อนี้
โอ้ หลังนี่ขาดเลยเนาะ
ปลาคอใหญ่บ่
ยังหลอนอยู่บ่
สองหลังนี่ก่อน
อุปกรณ์ทำมาหากินหลายอย่างหลายแนวเด้นี่มีหอดสมวกเนาะ
เออ
แต่หลายอย่างหลายแนวเพราะว่าน้ำแกงมันออกมามันถ่วมพี่น้องครับทงนี่ ทงนาบุงเฮา
บ่ร้อน
ก็เย็นมัน ก็เย็นไงครับ ไงเดี๋ยวมันก็มันจะจับขาข่อยจับจับขาซะก่อน ไง
ยัง
แล้วบ่มีก็ว่า
ไม่ยัง
ฮะ
ไม่ยัง
ละ
ปิง
เออ
บ่มี
เฮ้ยยาสินี่ มันจับขาซะก่อนมันมันจับขา มันเดือดทุกตัวอยู่หน่อยขาเจ็บ ไอ้คือยันบ่กับบ่อยาก ถ้ายันบ่กับยาเหยียงแล้ว มันพ้นกันเข้าเข้ามาเข้ามาเข้าอยู่ คือน้ำอ่างน้ำมัน
ไปเพิ่มน้องมึงเนาะ
เป็นมันเหนียวเป็นเดียวกับคนนี้ครับเหนียวครับ
เดี๋ยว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 แป๊บเดียว เห็นบอกว่ามีแต้มพี่น้องครับเดี๋ยว เดี๋ยวมีแต้มแล้วมีแต้มแล้วพี่น้องครับ ใส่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  โอ้มองมองแรงตัวนี้ มีแต้มมีแต้ม ท่านนี่เพิ่นได้การแล้ว มีแต้มวะ มีแต้มพี่น้องมีแต้ม โอ้ปลาคอ โอ้ใส่กำลังงามๆพี่น้องครับนี่ ใส่กำลังงามๆใส่กำลังงามๆอืมกินเลิกแล้วพี่น้องนี่
กินเลิกแล้ว
ใส่กำลังงาม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ๆโอ
เอามีดมาหมู
้
มีดมา
กัดได้กันเลยตัว
มีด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 
กัดรวดโอ้แขวคือคมแต่ว่า
เอามีดนะ
อืมเรียบร้อย
ใส่ไปเลยบัดนี้มักหมองไหนใส่เลย
อืม นี่ใส่ลงนี่ปักนี่ละมันเก้านี่ หนึ่งแต้มพี่น้องครับ
ใส่น้ำมือน้ำ
ทางป่าตัวนี้
ข้างขาหน้า ขันจะจะพูดเถาเอากันจะใช้กี่ทางแก่ใช่ป่ะ
อืม
ว่าอยากอยากใส่ถือเขียวของแก่ไปละ ขึ้นหลังมันมีคักมัน มันมันมันมีแบบจะมือนี่แต่สมัยกี้เคยพออยู่ พอที่ห้อยพอที่โจเสีย
นี่เงียขอบจักรวาลพี่น้องครับขี้เกียจเดือน
เฮียสากล
อันนี้น้ำแน่นี่ ที่ไอ้
นี่ เสียบง่ายๆพี่น้องครับเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวเข้าไปรวด ขอบจักรวาล นี่ ทางป่ามันแลนพี่น้องครับนี่เป็นหอม นี่สองหมายเลยสร้างอันพานหมูกับพานนี่เพิ่นใส่สองหลังนี่มาดักหมองนี่
เฮียสากล
อืม หมองปลาคอ ปลาคอตัวใหม่ๆเนาะรุ่นใหม่ๆรุ่นเป็น
นี่ดิเอานี่เดี๋ยวหลังหนึ่ง
กำลังเป็นบ่าวเนาะปลาคอเนาะ
นี่ดิ นี่หลังหนึ่งเติมเงี้ยแน่นี่
เห็นบ่
เออ
จุ่มเงียบ
เอาถือเอาเลย โอ้
มันเป็นหอยข้อ
อย่าไปแย่งมันนะใส่เหี่ยวขาเดียว
ก็ใส่เฝ้าไป
หลังนึงเนี่ย
สองแรงแข่งขันพี่น้องครับผ่านหมูกับผ่านนี่เพิ่นซอยกันสองแรงแข่งขัน
ไปกับมาหา
ที่หมาย
ช่วงนี้ก็สิยามไปน้ำได้พี่น้องเด้อยาม แล้วก็สิใส่ไปน้ำเพราะว่าวังแรงเนี่ยเงียเบิดพี่น้องครับก็เลยไปขุดเงียซะก่อน ได้เงียมากก็เลยมายามน้ำแล้วก็ใส่ไปน้ำพี่น้องครับเดี๋ยวลุ้นๆกันไปพี่น้องครับ รอบ รอบแรกของการยาม
ป้า
ตัวยาวตัวหนึ่งนี่ใส่ได้สองหลัง
บ่อยบ่บ่ได้สองสามก็มีไอ้ เงี้ยของไง นี่สามก็ผมก็ผมก็ใส่มันสามก็ได้ มันมันยาวเนาะ ไปเรียนบ้าน
จิตโรยไง
ครับจะโรย อันนี้จะโรยอย่างนี้แถวอันนี้อีสานใต้เอิ้น
เออพวกเออ
จะโรย
เขาศรีสะเกษบุรีรัมย์ อืมแหวกหญ้าใส่เลยพี่น้องครับนี่ น้ำแกงอันนี้เป็นน้ำแกงรอบสองเนาะภาคนี้เนาะ
รอบสองรอบสามแล้วในรอบปี
รอบสองเนาะปีรอบ รอบสามเนาะปีนี้เนาะ
รอบสาม
น้ำแกงของนาบุง
อ๋อเยี่ยมาเยี่ยมา ระวังตก เขาลองขึ้น
เปียกอะไรครับตัวนี้ เปียกแล้วเปียกแล้วเปียกแค่ไหนน้อย แม่มันเป็นยังไง เปียกแล้ววันนี้ ฮะ นี่ หมดเรื่องเนาะ สายของกันที่หันน้ำท่วม น้ำท่วมปีใด บ่ได้เขาจักปีน้ำลง ซึ่งว่ากันไหม
เดี๋ยวหมูแจ้งให้เลยนี่
เอาแต่งได้เดี๋ยวผมแต่งมันก่อนเลย น่ามีไว้ เดี๋ยวแค่เขาดึงหนังสือมันก็หลุด ปลามันสูงมันก็หลุด เขาต้องเช็คมันทีละต้อง เก็บมัน
โอ้เจอสมวกแล้ว
หมวก
ปลายังอ่ะ
ประคอ
ก็นี่อีกหนึ่งแต้ม เจอฉมวกอืมหนึ่งแต้ม ฝันพ่อวะติ
อันบน
หมายนี่นะ
ไม้ละบางนี้
ว้ายสิบ่ได้ปลาคอใหญ่ซะบ่เว้าลัดโลดเด้
บางนี้ว่าเอา เดี๋ยวเอาก่อนเอาเอาทางอีกฝั่งนี้ไม่ไม่
อืมกะว่าให้ จำปลาโลมาก็เอาอยู่เนาะ
โอ้ยมันไปโดด
หมากเบ็ดเบอร์สิบสี่พี่น้องนี่ให้ว่างเด้
ที่ปานคงรุ่มครับผม ขอขอสุดเดียวครับ ขอสุดเดียวครับขึ้นมาครับ
อืม
ให้เพื่อนได้มีโอกาสขยับได้ เดียว
นี่หมายนี่เพิ่นฝันถึงเพิ่นว่าหมายนี่
ฟันฟอมาขึ้นมือนะ
โอ้
ชุดมันเลิก ย่ำย่ำมันเอาเอาขึ้นเอาขึ้นยากนี่ <laughs> ที่กัดเกี่ยวไว้ครับคือเอาทีเดียว เหนียวไหล โอ้โห
เนี่ยสิว่าตกสาซะบ่ โอ้ ย่านหลุดบ่เสียบคักแท้
มา โอ้ยเยอะจัง
ให้ไหลอยู่ให้พี่
อยู่ให้ไรอยู่นี่
เนี่ยมา โอ้ย
ฝันถึงบ่หมายนี่
อันนี้อันนี้ไม่ใช่ฟันอันนี้ขึ้นเอา
บ่ได้ฝันเนาะ
อันนี้ไม่ใช่ฟันขึ้น
นี่นี่ลงมองนี่ว่างๆนี่
มองที่ได้ไป
งานทางหน้านั่นเออ
ใช่ได้หลังหนึ่ง
ใช่แล้วบ่
ก็
หยับมาพี่บ่ซั่น
ก็ มองเห็นนะครับ
มันบ่อยู่
พี่พี่พี่ลงพี่ก็ได้
อ้าวนี่ตีนน้องพี่ นี่ปลาอยู่ให้ ได้แต่เสี้ยนหมูเด้
เสี้ยนหมูอันพาดหมูเพิ่นมักหก มาหอดสนทั้งนี้พี่น้องครับใต้ต้นจานเนาะก็เหยื่อเบิดพอดีพี่น้องครับแต่ที่นี่ก็สิได้ยามขึ้นเมื่อแล้วล่ะ เป็นการผนึกกำลังกันเนาะระหว่างสองพันพันหมูกับพันนี่เพิ่นผนึกกำลังกันเด้มื้อนี้ เพิ่นสามัคคีกัน สองคนเลยซอยกันใส่ เพราะว่ามาค่ำพี่น้องครับออกมาฮอดนี่ประมาณหกโมงแลง มืดตึ๊บเลยหาเหงื่อน้ำใส่ไปน้ำยามไปน้ำ เอาติดตามกันไปเรื่อยๆพี่น้องครับนี่กำลังยามสิสิยามกลับเลยเด้
ผ่านปลา ผ่านอันนี้ลาบสูงก็ผ่านที่แบบตำของผม
อืม
ผ่านที่แบบสูงก็ผ่านที่แบบลาบตำ
อืม ตอนนี้กำลังยามกลับพี่น้องครับติดตามกันไปเรื่อยๆลุ้นไปนำกันเด้อ มีความเคลื่อนไหวปะ
อืม อืมอืมอืม มันยัง ยังหน่อยฟัง
นี่ยังคือจมสัน เอาขึ้น
ตั้งที่จมครับตั้งที่จมตั้งที่จมไปหาน้ำบกอยู่ครับ
อืม
หาน้ำลง
มันถือปลาตัวเบ็ดเฮาจน
เอาไหม จ้า ไป
นั่นนั่นนั่น มีแต้มพี่น้องครับนี่เห็นบ่นี่ยามกลับเด้อนี่
ของจ่าของจ่าเป็น
นั่น
อ้าวยังไง
โอ้ใส่เดียวกันเนาะผ่านอันผ่านนี่
กินเลย
เอามาเอาเอามาเปรียบ
ประมาณใส่เดียวกัน
เอามีดมามีดมา
เทียบ
โอ้ย <laughs> เอาเขียวกัดอีกแล้ว กินเลิกพี่น้องครับกินเลิกต้องตัดเลย
เอาเปรียบเปรียบกันหน่อยโอ้ยหน่อยก็หน่อยก็ของผมนี่
โอ้ย
อืมอีกหนึ่งแต้มพี่น้องครับนี่ยามกลับ เพราะเขาหน่อยใส่เดียวกันเลย กำลังเป็นเบา
เขาลอกแค่แหละ
ใส่แล้วก็ยามกลับอย่าวางเด้
รอบเด็กแล้วไปไง ก็ตีหน้าเนาะ
อืม ไปอีกแล้ว
เอา อยากเจ็บ
โอ้ยกำลังสียางตำเบ็ดเบื้องในพี่น้องครับนี่
เน่าตัวนี้
นั่นใส่เดียวกันเลย
เอาอันนี้ใช้กันมันได้บ่
<laughs> กินเลิกอยู่ตัวนี้
ว้า
เลิกเขาหน่อยพี่น้องครับใส่หน่อยๆเลยกำลังเป็นเบา เอารุ่นกันต่อไปพี่น้องครับนี่มีให้รุ่นตลอดเด้ ใส่แล้วแล้วก็ยามกลับเลยมีให้รุ่นตลอด เป็นยังไงพานหมูคือมิดแต่ทั้งห้อง
มีเสียง
ความเคลื่อนไหวบ่
มีเสียงทำไม
เด็กแล้วไป
บ่ได้เอาเบ็ดใส่บ่แม่นบ่นะ โอ้มีสองอัน ย่าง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 
อันของอันไว้
โอ้ย
เอาแม่
อ๋อมันมาไปเข้าไหนวะ
โอ้แต่หัวคำคือเอาใส่หน่อยแท้ฮะพานนี่
อ่าเดี๋ยว
เอาซ้ำเนี่ยเนาะ
เอาไว้ไปเปรียบเทียบด้วยกันนะ
โอ้
ข้อรอแค่แหละ
มีดอยู่เสร็จแล้วนี่ เอาไฟแช็กมา
นี่มีด นี่นี่มีด
ยามกลับเลยโอ้กินเลิกหน่อยหน่อยก็ได้เนาะ โอ้มีให้รุ่นตลอดเด้อพี่น้องเด้อรุ่นกันไปตลอดนะครับ
เส้นก็รอแค่แหละเห็นไหมครับนี่ครับเส้นเส้นก็รอแค่แหละ
รุ่นไปเรื่อยรุ่นไปเรื่อยพี่น้อง รุ่นไปเรื่อยรุ่นไปเรื่อยนี่ขนาดหัวคำก็มีใส่ บางคนหน่อยใส่ใส่กำลังเป็นเบา
อันของเฮานี่เพื่อเดียวจบครับ
โอ้ปิดเกมเลยมันเถอะ
ปิดครับเพื่อเดียวจบเลยครับ
โอ้อันนี้ว่าเป็นคำคุยเนาะ
แม่น อันนี้มึงไอ้เพิ่นได้ครับอันนี้
ฮะ
มึงไอ้เพิ่น
บ่ว่ามันเอาอีกหรอบ่
ไม่เหรอ มึงกันนะ
อืม
ยังบ่หมดไอ้
เนี่ย
ของเฮามันต้องเพื่อเดียวจบครับ จบเกม
ไปไปลุ้นกันไปเรื่อยพี่น้องครับ
บ่ต้องว่า
รอบแรกเนาะโอ้รอบแรกผลประกอบการหลายเติบบ่พานหมูเหมือนกันนะเทเหมือนกันนะเอามาอามกันนะให้พี่ให้น้องเขาเหมือนกันนะ
บ่หมดรอบแรก
เป็นมือแรกเนาะนี่เนาะ ถือว่าเป็นมือแรก
อุ้มถาม
มือแรกของหมายนี่ โอ
ไอ้ไอ้เจ้าของบ้านก็เอามามาให้มึงได้ไง
้ ตัวน้อยอยู่น้อยอยู่แต่ว่าหลายตัวเองเด้
จังไหน นี่เดี๋ยวมันจะบ่ได้ยำก้างยาก
อืม อ่ามาเบิ่งผล
เมื่อเมื่อก็เราใจ
ผลประกอบการ เอาละ
ไปแหลกไปไหนไปไห้น
โอ ยผลประกอบการสำหรับรอบแรกของคืนนี้
รอบแรก เออแหกมัน
หมายนาบุ้งพี่น้องครับ
รอบแรกนี่
บวชที่วัดหรือว่าบ่